ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะชีวิตและความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างยังสดใสหรือว่ายังราบรื่นดีอยู่หรือเปล่าหรือว่าบางคนอาจจะแบบเจ็บช้ำหม่นหมองอกหักรักคุดนะคะมาเช็คกันหน่อยไหมคะว่าครึ่งปีหลังจากนี้ไปนะคะความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงให้ไพ่ลองบอกคุณกันค่ะเช็คดวงทั่วไปการงานการเงินความรักพร้อมหัวข้อพิเศษความสัมพันธ์ครึ่งปีหลังของคุณจะเป็นอย่างไรกับ ALive พยากรณ์ Pick a Card แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ALive พยากรณ์ Unlock Your Incredible Life กับโค้ชคิด ALive ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าวันนี้เราก็จะมาปลดล็อกชีวิตที่เหลือเชื่อด้วยความเชื่อของตัวคุณเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนนะคะเจอปัญหาความรักความสัมพันธ์แบบหวานบ้างขมบ้างเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมาทำให้คุณนะคะอาจจะวุ่นวายใจไม่หยุดไม่หย่อนค่ะบางคนความรักอาจจะเป็นช่วงที่แบบหมดโปรละความรักอิ่มตัวนะคะแล้วก็หลายๆท่านอาจจะเริ่มกำลังลังเลใจแล้วค่ะว่าคุณจะไปยังไงต่อควรจะหยุดต่อหรือพอเท่านี้หรือว่าจะเดินหน้าต่อดีไหมยังไม่รู้ว่าจะหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ยังไงติดตามหัวข้อพิเศษช่วงท้ายได้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักในช่วงนี้จะเป็นยังไงให้ไพ่บอกคุณค่ะและอย่าลืมนะคะท้ายรายการกับหัวข้อพิเศษของเราในวันนี้นะคะความสัมพันธ์ครึ่งปีหลังของคุณจะเป็นอย่างไรห้ามพลาดเลยค่ะ มาค่ะเรามาเริ่มต้นดูกันนะคะว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงในเรื่องของการงานการเงินความรักเหมือนเดิมค่ะวันนี้โค้ชคิดก็มี Pick a Card มาให้เลือกอีกแล้วให้คุณเลือกคำทำนายด้วยตัวคุณเองก่อนอื่นค่ะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ก่อนสถานการณ์ตอนนี้นะคะการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นยังไงมีไพ่ให้ทั้งหมด4กองเลือกกองที่สะดุดตาที่สุดเลือกหมายเลขที่ชอบที่สุดค่ะขออนุญาตหยิบไพ่กองที่1ไว้ก่อนนะคะการงานการเงินและความรักจะเป็นยังไงไพ่กองที่1ค่ะ มาต่อกันที่กองที่2การงานการเงิน และความรักจะเป็นยังไงกองที่2นะคะมาต่อกันที่ไพ่กองที่3กันบ้าง การงานการเงิน และความรักจะเป็นยังไงและกองสุดท้ายค่ะกองที่4การงานการเงิน และความรักจะเป็นยังไงนะคะถ้าพร้อมแล้วหลับตาตั้งสมาธิให้นิ่งทำจิตให้ว่างที่สุดนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ถ้าช่วงนี้คุณมีปัญหาก็ขอให้ไพ่มีทางออกมีทางแก้ไขปัญหาให้กับคุณนะคะ1 2 3 และ 4 พร้อมแล้วนะคะพิมพ์หมายเลขที่เลือกหรือว่าอาจจะเก็บไว้ในใจก็ได้และมาฟังคำเฉลยพร้อมๆกันค่ะ เฉลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1มาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไง นะคะ แอบเห็นแล้วท้อใจจังเลยแอบร้องเป็นเพลงนิดนึงนะคะ สำหรับนะคะท่านที่เลือกไพ่กองที่1การงานช่วงนี้ต้องทำใจที่บอกว่าต้องทำใจเป็นเพราะอะไรนี่เลยค่ะ ไพ่มันคือแบบกุญแจล็อกมันคือการผูกมัดมันคือการติดในเรื่องสัญญายกตัวอย่างเช่นถ้าคุณคิดที่จะย้ายงานไปในช่วงนี้ยังไม่ใช่เวลาค่ะมันอาจจะติดในเรื่องของสัญญางานต่างๆสัญญาจ้างต่างๆยังไม่หมดและคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะหรือถ้ามองในมุมเรื่องของธุรกิจ ให้เช็คสัญญาดีๆค่ะว่าสัญญาที่คุณเซ็นเนี่ยมันเป็นข้อผูกมัดหรือเปล่าเช่นสัญญาเช่าร้านสัญญาเช่าตึกนะคะหรือแม้แต่สัญญากู้เงินในการทำธุรกิจต่างๆต้องรอบคอบมากกว่าเดิมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตามข้อตกลงหรืออาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในเรื่องของงานค่ะมาต่อในเรื่องของการเงินบ้าง ไพ่มันเหนื่อย ไพ่มันคือพันธะ สืบเนื่องมาจากการงานเมื่อกี้เลยค่ะพองานมันเหนื่อยมันติดในเรื่องของคำมั่นสัญญาสัจจะวาจาต่างๆนะคะมันก็มาเกี่ยวพันในเรื่องของการเงินพันธะผูกพันต่างๆเช่น ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆหรือแม้กระทั่งคุณอาจจะต้องแบบเสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเสียเงินกับคนรอบตัวรอบข้างก็ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินต้องระมัดระวังจะใช้จ่ายอะไรพิจารณาดีๆค่ะมาต่อในเรื่องของความรักนะคะถึงแม้ว่างานเงินอาจจะไม่ค่อยรุ่งแต่ความรักถือว่าค่อนข้างดีค่ะไพ่คือรุ่งอรุณรุ่งอรุณที่นี่หมายความว่ายังไงบ้างถ้าคนที่มีปัญหาขุ่นข้องหมองใจกันหรือว่าไม่ลงรอยกันมีโอกาสค่ะที่คุณนะคะจะหันหน้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ค่ะหรือแม้กระทั่งนะคะคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนที่ใช่ที่เหมาะกับคุณเข้ามาคนคุยค่ะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าถามว่าจะแก้ดวงยังไงนะคะ พี่โค้ชคิดแนะนำเลยว่าให้คุณนะคะเอาตัวเอง ไปแช่ในทะเลบางคนบอกอุ๊ยทำไมต้องแช่ทะเลดูไพ่สิ วันสุดท้ายเป็นรุ่งอรุณเห็นไหมคะต้นมะพร้าวมีแบบทะเลไปแช่ทะเลค่ะหรือถ้าไม่มีเวลาไปทะเลจริงๆ หาน้ำดอกเกลือนะคะมาอาบล้างหน้าผสมนะคะเพื่อที่จะล้างในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีเป็นเคล็ดความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนนะคะหรือสมัยโบราณเขาชอบใช้กันเพราะฉะนั้นลองไปปรับไปใช้ดูค่ะอะไรที่มันแบบว่าเป็นปัญหามันจะได้หลุดออกไปจากตัวคุณด้วยนะคะแต่ถ้ามีเวลาจริงๆนะอยากให้แบบไปนอนน้ำทะเลค่ะไปเที่ยวทะเลไปเอาตัวเองไปแช่อย่างเงี้ยสักวันหนึ่งก็จะช่วยฟื้นฟูในเรื่องของดวงแล้วก็ที่สำคัญผ่อนคลายตัวคุณเองด้วยค่ะผ่านไปแล้วกองที่1 มาดูกองที่2กันบ้างดีกว่าบางคนกองที่1เริ่มจับหัวใจแล้วโอ๊ยตายแล้ว ที่จับหัวใจไม่ให้กุ้มใจปัญหานะคะจะไปทะเลที่ไหนดี <laughs> โอเคมาต่อกันที่ไพ่กองที่2กันบ้างนะคะการงานการเงินความรักจะเป็นยังไง ทำไม2กองแรกช่วงนี้หนักหน่วงเหลือเกินนะคะมันเป็นปัญหาที่แบบเป็นปัญหาเดิมๆได้ไหมปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆหรือเป็นที่ตัวคุณเองอาจจะจมอะค่ะอยู่กับความคิดตัวเองบางครั้งอะคุณเป็นคนที่แบบเหมือนคิดกลับไปกลับมาคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก คือคิดอย่างเดียวอะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะฉะนั้นเนี่ย การงานนะคะอย่ามัวแต่คิดสมมติถ้าคุณคิดว่าคุณจะเสนอโปรเจกต์เจ้านายละกัน ลงมือทำเลยค่ะและลองเสนออย่ามัวแต่กลัวว่าฉันทำไปมันอาจจะไม่ผ่านเพราะว่าบางอย่างมันไม่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะหรือคนที่รองานประจำอยู่นะคะอยากจะได้งานอย่ามัวแต่รอค่ะอย่ามัวแต่เพ้อว่าเดี๋ยวฉันต้องได้งานนี้เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้อย่าปล่อยให้ตัวเองว่างจนเกินไปค่ะเราต้องก้าวไปหาเพราะว่าอยากจะบอกนะคะว่าอนาคตไม่ได้วิ่งมาหาคุณนะคะถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าไปทั้งในเรื่องของงานประจำคนรองานหรือแม้กระทั่งธุรกิจส่วนตัวเช่นเดียวกันค่ะและอีกอย่างหนึ่งอย่ากลัวนะจ๊ะต้องกล้าที่จะเสนอมาต่อกันในเรื่องของการเงินบ้างหมดเงินกับตัวเองค่ะประทินโฉมการดูแลตัวเองซื้ออะไรที่มันเหมือนแบบว่าตอบสนองนิดตัวเองซะมากกว่านะคะถ้าถามว่าติดขัดไหมไม่ได้ติดขัดอ่ะคุณยังมีความแบบใช้อะไรตามใจตัวเองอยู่ถ้าถามเรื่องโชคลาภยังไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเบาได้ก็เบาจ้ะแล้วก็อาจจะหมดเงินค่ะในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะปวดหัวไมเกรนปวดตามข้อต่างๆที่คุณจะต้องระวังด้วยค่ะมาต่อในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดว่าเป็นความรักคนมีคู่แล้วนะเปราะบางเพราะเรือกระดาษความที่มันเป็นกระดาษเวลาลอยอยู่บนน้ำมันลอยได้ไม่นานนะคะสักพักก็จมแสดงว่าความรักช่วงนี้มันเปราะบางมากๆคุณจะต้องระมัดระวังหรือถ้าเกิดว่าคุณมีรักเข้ามาก็เป็นรักแบบวัยรุ่นแป๊บๆแล้วก็ไปคนโสดถ้าจะให้แนะนำจริงๆโสดก่อนดีกว่าค่ะเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าจะแก้ดวงจริงๆหรือเสริมดวงนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2แนะนำว่าทำบุญเป็นสมุดหนังสือแล้วก็ถวายน้ำปานะทำบุญน้ำดื่มจะดีกับตัวคุณค่ะ เฉลยค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่3มาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะเฉลยนะคะถ้าจากหน้าไพ่เนี่ยถ้าบอกว่ามันดีไหมเอาเป็นว่าไพ่กลองเนี้ยอยู่ระดับแบบกลางๆไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้เสียนะคะอย่างแรกเลยในเรื่องของการงานไพ่มันคือเงาพระจันทร์พระจันทร์เนี่ยบางวันมันอาจจะออกไปว่าเต็มดวงบางครั้งอาจจะมีแค่ครึ่งดวงบางครั้งอาจจะมีแค่เสี้ยวเดียวเพราะฉะนั้นการงานมันคือความไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนในที่นี้ทั้งคนที่ทำงานประจำนะคะและคนที่คิดจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่และด้วยความเป็นพระจันทร์เนี่ยมันจะควบคุมในเรื่องของน้ำขึ้นและน้ำลงเพราะฉะนั้นการงานคุณจะเป็นอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงเหมือนอารมณ์คุณเช่นเดียวกันค่ะถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะหางานใหม่หรือลาออกจากงานอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นนะคะดาวจันทร์คือเลข2ให้ผ่าน2เดือนนี้ไปก่อนถึงเริ่มต้นใหม่ได้หรือถ้าเกิดจะขยับขยายธุรกิจรอผ่าน2เดือนนี้ไปถึงจะดีถ้าคนที่คิดจะได้งานหรือว่าหางานใหม่อยู่คุณอาจจะเจอเจ้านายที่แบบเป็นเจ้านายผู้หญิงก็ได้หรือเจ้านายที่ผีเข้าผีออกนิดนึงต้องรับอารมณ์ให้ทันค่ะถ้าให้ดีทุกอย่างเลยค่ะจะเริ่มงานใหม่ทำธุรกิจใหม่รองานใหม่ นับจากนี้ไป2เดือนค่อยทำจะดีที่สุดค่ะมาต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ไพ่มันคือเงาสะท้อนคุณอาจจะเริ่มพิจารณาหลายอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการเงินคุณอาจจะเริ่มตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปเช่นรู้สึกว่าก้อนนี้เราไม่ใช้ละเราเริ่มตัดหรือถ้าเกิดว่าคุณมีภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินเยอะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะปิดหนี้บางอย่างหรือรวมหนี้อะค่ะให้เป็นก้อนเดียวกันมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลังพิจารณาหนี้สินและการเงินของคุณมากกว่าถ้าถามว่าดีไหม ไพ่ไม่ได้บอกว่าการเงินจะติดขัดหรือว่าจะดีเพียงว่าแต่ว่าเป็นจังหวะที่คุณเริ่มวางแผนการใช้ชีวิตเริ่มเห็นปัญหาในเรื่องของการเงินเท่านั้นเองค่ะมาต่อในเรื่องของความรักไพ่มันคือโอกาส โอกาสในที่นี้ถ้ามองในมุมบวกเลยค่ะสำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหากับแฟนเพิ่งเลิกกันมีโอกาสค่ะที่จะได้ปรับมา หันมาพูดคุยแล้วก็ให้ความเข้าใจกันใหม่หรือคนที่แบบว่า จะเลิกอยู่แล้วอะ มันอาจจะเป็นโอกาสนะที่คุณอาจจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่า โค้ชตีที่สองแง่เลยนะทั้งดีและลบนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณพิจารณาถ้าเกิดว่าคุณคิดจะเลิกกับคนเนี้ยคนที่คุณอยู่เนี่ยที่มีปัญหาคุณมีโอกาสค่ะที่เจอคนใหม่ที่ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาสเขาหันกลับมาคุยกันความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสที่จะเป็นทิศทางที่มันดีขึ้นเช่นเดียวกันอยู่ที่คุณพิจารณานะคะ และถ้าเกิดว่าจะเสริมจริงๆนะคะอย่างแรกเลยที่โค้ชคิดมองเห็นนะ ด้วยความที่ดาวจันทร์ผู้หญิงใช่ไหมทำบุญกับผู้หญิงค่ะโดยเฉพาะมูลนิธิสตรีต่างๆอาจจะบริจาคเสื้อผ้าของใช้ต่างๆจะได้เสริมดวงค่ะในเรื่องของการงานการเงินของคุณด้วยค่ะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่4กันบ้างมาดูซิกองนี้จะว้าวหรือเปล่านะคะหลังจากถอนหายใจไปหลายกองนะคะโอ้โหคือช่วงนี้แอบบอกนิดนึงได้ไหม ไพ่4กองเนี้ยหนักหน่วงอะ ไม่รู้ว่าเป็นช่วงที่แบบกำลังตัดสินใจหรือมันเป็นช่วงแบบกลางปีหรือเปล่าก็เลยเครียดหรือเปล่านะคะอ่ะมาดูค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่4เครียดมากคนที่เลือกไพ่กองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ คิดมากกว่าชาวบ้านปวดหัวไมเกรนบ่อยด้วยคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่แบบ คุณแบบเครียดอะวิตกกังวลเรื่องงานหลายๆอย่างหรือภาระการงานเช่นคุณทำตำแหน่งเนี้ยแต่คุณกลับต้องรับผิดชอบตำแหน่งอื่นงานอื่นเข้ามาหาตัวคุณค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะเครียดมากเป็นพิเศษในช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบต้องมานั่งเคลียร์ปัญหาให้กับคนอื่นนะคะถ้าเกิดว่าจะแบบย้ายงานใหม่ดูไพ่สินั่งคุกเข่ายังไม่ได้ย้ายค่ะต้องอยู่ที่เดิมหรือถ้าเกิดว่าจะแบบว่า หางานใหม่เช่นคนที่แบบว่างงานอยู่อยากได้งานใหม่งานประจำยังไม่ได้ต้องอยู่เงียบๆไปก่อนถ้าจังหวะที่ดีนะ ตัวโค้ชเองอะค่ะมองว่าอยู่ที่ประมาณสัก3เดือน 3 เดือนนะจากวันที่ฟังคลิปนี้นะถึงจะดีขึ้นถึงจะไปไหนได้ช่วงนี้อดทนเท่านั้นค่ะที่ช่วยคุณได้นะคะมาต่อในเรื่องของการเงินโอ้โห แม่เสือสาวพ่อเสือหนุ่มนะคะอาจจะใช้เงินแบบ เกินตัวนิดนึงแหละใช้เงินตามใจตัวเองถามว่าไพ่ใบนี้เงินติดขัดไหมไม่ติดอ่ะฉันใช้แบบสะพัดใช้แบบ อยากได้อะไรก็ซื้ออาจจะเป็นการใช้เงินแก้ความเครียดเรื่องงานก็ได้นะคือด้วยความที่งานมันเครียดเนาะทำให้แบบฉันขอแบบใช้เงินตอบสนองความต้องการแก้ความเครียดกับตัวเองหน่อยจริงๆแล้วถ้าได้ไพ่ใบนี้ถ้าให้ดีนะ หาเวลาไปแบบ ไปสัมผัสอะไรที่แบบมันเป็นธรรมชาติอ่ะน่าจะช่วยแก้ดวงคุณได้ด้วยและช่วงนี้เซนส์คุณจะแม่นเซนส์แม่นเป็นข้อดีเรื่องไหนเรื่องการเงิน โชคลาภค่ะอาจจะแวบเข้ามาในหัวเลยว่าอุ๊ยฉันว่าเลขเนี้ยมันจะมาซื้อลอตเตอรี่ติดไปเลยค่ะเพราะมีโอกาสที่จะได้เช่นเดียวกันหรือทำบุญกับสัตว์สี่เท้านะคะแล้วก็เอาเลขสลิปมาเล่นมันมีโอกาสที่จะออกค่ะมาต่อในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดว่าคนมีคู่ระวังความสัมพันธ์ที่เป็นความลับหรือมีเรื่องปกปิดกันค่ะเช่นแฟนคุณนะคะอาจจะมีความลับที่คุณแบบรู้ไม่ได้แต่ว่าตัวโค้ชเองไม่ได้หมายความว่าจะเป็นความลับในเรื่องที่แบบชู้สาวเสมอไปนะหรือมือที่3เสมอไปเป็นความลับของเขาคุณอาจจะต้องค่อยๆซักถามก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบ โสดมีคนคุยไม่แนะนำให้คบคนนี้นะที่คุยอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวค่ะถ้าจะเสริมดวงอย่างที่บอกแล้วเนาะนะคะทำบุญกับสัตว์เสริมดวงได้ผ่านไปแล้วค่ะทั้ง4กองเลยค่ะกับดวงการงานการเงินความรักในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างถ้าอันไหนฟังแล้วเครียดปล่อยผ่านไปจ้าอย่าไปสนใจอะไรนะคะแต่ถ้าอันไหนฟังแล้วมันดีเก็บไว้ถ้าส่วนไหนเป็นข้อแก้ไขก็สามารถแก้ไขตามที่โค้ชแนะนำได้เลยค่ะ มาถึงช่วงหัวข้อพิเศษกันบ้างนะคะโค้ชคิดเชื่อว่าครึ่งปีที่ผ่านมาหลายๆคนนะคะอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความไม่ชัดเจนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเช่นบางคนอาจจะมีปัญหามือที่2 3 4ขึ้นมาแล้วแต่หรือบางครั้งเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นในรูปแบบไหนจะเป็นยังไงต่อไปจะแย่ลงหรือว่าดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังลังเลใจอยู่กังวลใจค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์วันนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังของคุณจะเป็นอย่างไรและถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาจะมีทางแก้หรือเปล่า และเหมือนเดิมค่ะวันนี้โค้ชคิดก็มี Pick a Card มาให้เล่นอีกแล้วนะคะแล้วก็มีไพ่มาให้เลือกเหมือนเช่นเดิมเลยนะคะโดยให้คุณค่ะตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ก่อนความรักความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรนะคะหลับตาตั้งสมาธิให้ดีกองไหนสะดุดตาที่สุดเลือกกองนั้นใช้ความคิดแวบแรกดีที่สุดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบไพ่กองที่1ก่อนมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงถ้ามีปัญหา มันจะมีทางออกหรือเปล่านะคะกองที่1นะคะมาต่อกันที่กองที่2ค่ะความรักความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังของคุณจะเป็นยังไงและถ้าเกิดมีปัญหามันจะมีทางออกหรือเปล่ากองที่2ค่ะมาต่อกันที่กองที่3ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงและถ้าเกิดว่ามีปัญหาจะมีทางออกไหม กองที่3แล้วนะคะมาต่อกันที่กองที่4ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง และถ้าเกิดว่ามีปัญหาจะมีทางออกหรือเปล่ากับดวงครึ่งปีหลังของเรากันนะคะ ครบแล้วนะคะทั้ง4กองเลยหลับตาตั้งสมาธิให้นิ่งอย่าเพิ่งคิดอะไรทำจิตใจให้ว่างเลือกสิ่งที่คุณชอบเลือกกองที่สะดุดตาที่สุดเพราะว่าคำทำนายตรงนี้จะเป็นคำทำนายของพวกคุณทุกคนนะคะ1 2 3 และ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ พิมพ์กองที่เลือกหรือเก็บไว้ในใจก็ได้ค่ะและมาฟังคำเฉลยพร้อมๆกันค่ะเฉลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1มาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังของคุณจะเป็นอย่างไร นะคะ นี่เลยค่ะจากหน้าไพ่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบ คุณมีโลกส่วนตัวหรือว่าอาจจะไม่ได้หันหน้ามาคุยกันสักเท่าไหร่บางครั้งคุณอยู่กับตัวเองเยอะจนเกินไปค่ะนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้คือเหมือนกับว่าไม่ได้มีเวลาในการใส่ใจกันไม่ค่อยพูดคุยกันเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงตัวโค้ชคิดเองมองว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณค่ะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของคู่เวรคู่กรรมยังไปไหนจากกันไม่ได้ค่ะต้องอยู่ชดใช้กันไปก่อนนะคะคู่เวรคู่กรรมไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคะบางคนอยู่กันยันแก่เลยจ้าเพราะฉะนั้นทำใจอยู่กับคนนี้ไปก่อนเดี๋ยวได้กลับหน้ามาคุยกันอย่างแน่นอนค่ะส่วนใครที่ยังโสดอยู่มีคนเข้ามาค่ะแต่ความสัมพันธ์ก็เป็นในลักษณะของคู่เวรคู่กรรมแต่ว่านิดนึงถ้าคนโสดแบบโสดจริงๆเลยนะ ระวังคนมีครอบครัวคนมีเจ้าของเข้ามายุ่งเพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีค่ะผ่านไปแล้วกองที่1นะคะบางคนล็อกโอ้ยตายละคู่เวรคู่กรรมนี่เองมิน่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงต้องอยู่กันต่อไปนะคะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่2มาดูซิความสัมพันธ์จะเป็นคู่เวรคู่กรรมแบบคนกองที่1หรือเปล่าต้องอยู่ต่อไปหรือเปล่านะคะ ทำไมกลับรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2ส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนโสด คนที่แบบว่าไม่มีใครมากกว่าหรือคนที่แบบมีแฟนจะมีลักษณะของแบบเหมือนเพื่อนอะ อยู่กันแบบเพื่อนบางทีไปเที่ยวเหมือนไม่มีแฟนอะโสดค่ะโสดเฉพาะเวลาอยู่นอกบ้านจะเป็นฟิลนั้นเลยอะถ้าถามความสัมพันธ์แบบในครึ่งปีหลังมันจะดีไหม มันเหมือนเดิมอะแฟนบอกโอเคเรื่องของเธอเธออิสระก็เรื่องของเธอเขาอาจจะชินก็ได้นะ อาจจะไม่ได้ชอบใจแต่คือแบบมันเป็นความเคยชินนะคะถ้ามองในมุมความรักที่มีคู่อะ คุณอย่าอิสระมากเกินไปเห็นไหมไพ่เป็นภัยธรรมชาติระวังอารมณ์คุณแฟนไว้หน่อยหรือว่าอารมณ์ตัวคุณเองการที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกอะไรนะคะส่วนคนที่เป็นโสดแนะนำว่าน่าจะยังต้องโสดต่อไปคนมีคนคุยลันลาต่อไปจ้ายังไม่ควรมีใครเพราะถ้าเกิดมีใครปุ๊บคุณจะไม่พร้อมจริงๆพอถึงเวลานะช่วงนี้คุณอาจจะแบบอยากมีแฟนจังเลยอยากมีเป็นตัวเป็นตนแต่ถึงเวลาปุ๊บคุณจะอย่างเงี้ย สวยๆหล่อๆเฉยๆชิลๆมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าดีไหม เอาเป็นว่าปานกลางละกันแต่ระมัดระวังนะเนี่ยคนมีคู่อะใส่ใจแฟนหน่อยหาเวลาให้แฟนหน่อยน่าจะดีไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเจอแบบพายุอารมณ์สาวๆอารมณ์หนุ่มๆได้นะจ๊ะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่3ไหนมาดูซิจะลันลาชิวๆมีแฟนเหมือนไม่มีหรือเปล่านะคะกองที่3ค่ะความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ตอนนี้นะคนที่เลือกกองที่3ส่วนใหญ่แล้วกันเอาเป็นว่าประมาณ 70% มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ทั้งคนมีคู่นะคะแล้วก็คนที่มีคนคุยเพราะอะไรไพ่มันคือ2จิต2ใจค่ะคุณมีความลังเลใจแน่ๆละบางคนที่มีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีอีกคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์นี้และคุณกำลังคิดอยู่ว่าจะเลือกคนไหนดีหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคนเข้ามาคุณกำลังตัดสินใจค่ะว่าคุณจะไปต่อหรือพอเท่านี้แม้กระทั่งคนที่มีคนคุยก็กำลังคิดอยู่ว่าฉันจะคบดีไหมนะคะแต่ถามว่าความสัมพันธ์ครึ่งปีหลังจะเป็นยังไง ช่วง3เดือนแรกนะเครียดมาก มันลักษณะแบบไม่รู้จะเอายังไงอ่ะกลับไม่ได้ไปไม่ถึง แต่สุดท้ายแล้ว happy ending ค่ะสมหวังนะคะทั้งคนมีคู่คนมีคนคุยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจค่ะครึ่งปีหลังนี้ความรักสมบูรณ์ smooth แล้วก็สมหวังอย่างแน่นอนค่ะดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ความรักสมหวัง อาจจะเครียดแค่แบบช่วง3เดือนอะตัวโค้ชมองว่าไม่น่าจะเกิน3เดือนเนี้ย5 6อะประมาณนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ 50-60 วันที่จะเครียดเท่านั้นเองหลังจากนั้น มันชิลมากมันดีมากค่ะทั้งคนที่มีคู่มีแฟนหรือว่ามีคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองสุดท้ายกันบ้าง อาการแบบน่าเป็นห่วงมากนะคะ ตอนนี้อาจจะแบบเหมือนดี แต่ต่อไปดูสิ คือต้องระวังมากเลยอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระวังมากนะคะบางครั้งคุณพยายามแบบ อาจจะแบบบางคนนะที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ฉันอยากจะให้เขาเป็นคนสุดท้ายอยากจะให้เขาเป็นคู่แท้อยากจะให้เขาเป็นคู่บุญอยากจะอยู่กันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่เชื่อไหม ระหว่างที่คุณอยู่อ่ะบางครั้งอ่ะคุณร้องไห้อ่ะคุณต้องกอดตัวเองโดยที่เขาไม่ได้มาปลอบใจหรือบางทีเขาทำอะไรแบบอาจจะไม่ได้คิดถึงจิตใจคุณมาก นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่ามันเป็นคู่บุญอาจจะไม่ใช่บุญเสมอไปนะคะความรักที่ดี มันต้องมาในจังหวะที่ใช่ มาในจังหวะที่เหมาะสมและความรักที่ดีนะคะต้องไม่ทำร้ายกันและกันและไม่ทำร้ายใครนะคะถ้าเป็นที่ตัวคุณทำให้แฟนคุณเสียใจนะปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้นและถามว่า ความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังมันจะดีไหม ไพ่มันคือฝันร้ายมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังแต่อย่างที่บอก ปรับตัวค่ะเข้าหากันถ้าคุณอยากจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเขียนใส่หน้ากระดาษ A4 แล้วความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีอยู่แล้วเป็นปัญหา โค้ชเองแนะนำว่าอาจจะต้องหยุด นะคะเพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วกองนี้คนโสดอาจจะห่อเหี่ยวคนมีคู่รู้สึกว่า ฉันยังอยากสู้ต่ออันนี้แล้วแต่แต่ละท่านพิจารณาสิ่งที่โค้ชแนะนำได้ก็คือการแก้ไขปัญหาและการบอกว่าถ้าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะถ้าคุณอยู่แล้วคุณเครียด คุณหยุดดีกว่าเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เจอคนแค่นี้นะคะอนาคตเราอาจจะเจอคนที่แบบมันโอเคมันดีมันใช่กว่านี้เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4ถ้าให้แนะนำเสริมดวงนะคนนี้กองนี้พี่คิดขอแบบมีวิธีแก้ให้ละกัน ใส่บาตรค่ะเป็นประจำอย่างน้อยอาทิตย์ละ2วัน ถวายของคู่ของคู่มีอะไรบ้างแจกันคู่ค่ะ แล้วก็รองเท้าแตะเพื่อให้คุณจะได้ไม่อาภัพรักแล้วก็จะได้เจอคู่จริงนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจทั้งคนที่เลือกกองที่1 2 3 4อะไรที่มันดีเก็บไว้ค่ะอะไรที่มันไม่ดีไปแก้ไขปรับปรุงใหม่หรือปล่อยผ่านไปอย่าไปคิดมากเพราะว่าคำทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการแนะแนวทางชีวิตเท่านั้นเองนะคะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณสติปัญญาคุณแล้วก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณค่ะและแน่นอนค่ะว่าไม่ว่าไพ่จะออกมาในรูปแบบไหนขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเลือกเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำและมันจะสำเร็จค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะพยายามเติมพลังใจเติมความมั่นใจและเติมพลังบุญให้กับตัวคุณเองค่ะและวันนี้นะคะหวังว่าทุกท่านจะได้รับคำแนะนำได้รับพลังบวกและก็กำลังใจดีๆจากโค้ชคิด ALive นะคะไปไม่มากก็น้อยค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับ ALive พยากรณ์และสามารถรับชมย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ALive ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ